ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะอยู่นี่ก็อยู่ของเพื่อนตัวจิ๋วของเราอีกเช่นเคยนะผม ตอนนี้ก็ที่จริงผมทำการ cast กับเพื่อนอีกแล้วผมแต่เพื่อนผมหลุดนะก็เลยมัน cast คนเดียวผมแล้วห่างหายจากเกมนี้ไปประมาณอุ้ยหลายเป็นเดือนแล้วมั้งน่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมน่าจะนะเพราะผมไม่มีเวลาว่างมาทำนะตอนผมทำการเพิ่ม mod กับ เท shader แล้วครับผมไม่ใช่ resource pack โอเค ก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะจาก part ที่แล้วคือผมลบคลิปเก่านั้นหมดแล้วผมที่เล่นกับเพื่อนแล้วหลุดนะเพราะว่าเพื่อนไม่ว่างครับผม ทำอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ โอเคครับผมทำการเพิ่ม mod ใหม่มานะก็คือเป็น mod ของดาบครับผม เดี๋ยวโชว์ก่อน แต่ไม่กับปืนนะนี่พวกดาบแล้วก็ปืนนะผมอ๋อประมาณนี้แหละแล้วก็กระเป๋าด้วยครับพวกmod monster ต่างๆนะเพื่อให้การน่าเบื่อของเราเกินไป อ่ะ ก็สมบัติที่ผมหาได้ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ผมที่ผมไปหากับเพื่อนนะผมไม่รู้ผมได้อะไรมาบ้างก็ประมาณนี้แหละ คือพวกผมไปไกลมากนะไม่ใช่ไปใกล้ผม เราไปดูหนูกันบ้างผมจำชื่อแล้วผมตั้งชื่ออะไรไว้บ้างนะก็ลืมไปหมดแล้ว จริง โอ้โหป่าเยอะมากผมขอเผาก่อนนะเอามาเผาก่อน จะได้มีอาหารนะผม โอ้โหโอ้ยโอ้โหผมเผาปลาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เย้เท่ <laughs> ก็สุดยอดไปเลยเฮ้ยเลเวลผมก็มีเยอะอยู่นี่หว่าผมไปตีบวกอะไรหน่อยดิ โอเคเราไปตีบวกเลเวลหน่อยนะ ไม่ได้เนาะเอาชุดก่อนหน่อยแล้วกัน อ๋อผมลืมเอา lapis มาครับผมโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย lapis เราเก็บไว้ไหนเอ่ย ผมมีหรือเปล่า นี่มีอยู่ผมบอกว่าอันนี้พวกนี้คืออะไรครับผม เนี่ยพวกเนี้ยใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้ผมก็ไม่รู้อะไรมากแล้วผม เอาตีบอกชุดเกราะก่อนแล้วกันนะผม ได้อะไร ได้มันสามคงทนเหรอคงทนอะไรเอามาเถอะครับผมกับป้องกันไฟก็ถือว่าดีนะ ไปใช้ เอายังเหลือเลเวลอยู่เอากางเกงด้วยมา กางเกงด้วยมา ป้องกันไอวีสวย โอ้ไม่ป้องกันเดียว แย่ว่ะ เลเวลเหลืออยู่นะ โอ้โล่เราจะแตกละ <laughs> ผมต้องไปทำโล่ใหม่แล้วเนี่ย เราต้องทำโล่ใหม่ซะละ แล้วค่อยทำแล้วกัน มีอะไรบ้าง งั้นเราจะออกเดินทางกันก่อนนะผมไม่รู้ผมไหวเปล่าตอนนี้จะไหวแหละ ดูของเลย ขอตัวจะไหวอ๋อ ผมจำได้ผมการลงมัดปืนไม่ไหวเดี๋ยวครับปืนโชว์หน่อยดิ อันนี้สินะ อันนี้คืออะไรอะคอนกรีตเอามาทำไงอะ ผมไม่รู้คอนกรีตมาจากไหนอะสิ ว่ะ มันไม่มีบอกด้วย แย่จังเลย ผมไม่รู้คอนกรีตเอามายังไงอะ เออว่ะแล้วกระเป๋าก็ได้อะ กระเป๋าวะผม กระเป๋าครับกล่องทองแล้วก็ อันนี้คือใช้กระจกโอเคกระเป๋าให้จำเป็นกับเราหลายอย่างนะเนี่ย เราโชว์ครับกระเป๋าก่อน ใช้เหล็กสินะ เหล็กโหเหล็กเอ้ยเหล็กในตัวก็มีนี่ว่ะ เหล็กกับอะไรเอ่ยเหล็กทองหนึ่งหนังสี่ทองหนึ่งทองทองทอง ทองหูทองเยอะมากหนังสี่ หนัง อยู่ไหน อ๋อเรามีหนังเลยเหรอ เฮ้ย บ้าน่ะ นี่ไงหนัง อะไรอีก หีบกระจกหีบ เอาไม้ครับเอาก็ได้เราไม่ซีเรียสไม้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  ไม้โอ้โหไม้น้อยมาก ว่าผมต้องสั่งจัดการไม้แล้วแหละ ไม่ของเรียงกันไม่สวยเลย <laughs> เราผมจะการไปตัดไม้ก่อน อะเชอะ
โอ้ไม้ผมปลูกไว้แถวนี้โตหมดแล้วนะ โอเค ตัดไม้ก่อน shader สวยแบบรู้สึกจะเล่นเก่งขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยชมตัวเองไว้ก่อน
อ่ะฮะ ไม้แล้วก็มาแปรรูปแล้วผม แล้วก็ กล่องคราฟกล่องคราฟณตอนนี้เราจะคราฟหีบก่อนหนึ่งอันนะ ได้หีบละทำไงต่อลูก ได้หีบละแล้วก็กระจกนี่ผมมีหรือเปล่าไม่แน่ใจแฮะกระจกผมทำไอ้พวกเนี้ยบ้านน่าจะเหลืออยู่นะน่าจะนะ กระจกใครตาดีมองช่วยหาหน่อยแล้วกันนะผมตายิ่งไม่ดีอยู่ ว่าผมโง่ก็ได้ผมตาไม่ดีจริง กระจกเราไปแปรรูปหมดแล้วเหรอ งั้น พวกทำพวกก่อน นะต้องทำพวกก่อน โอเคพวกเหล็กพอ อ่ะฮะ ไป หาทรายกันก่อน ทรายอยู่ไหนเอ่ย โอเคผมระหว่างรอกระจกครับผมเราต้องไปหาขนแกะนะผมเพื่อคราฟเตียง นี่นะมันบอกให้เราคราฟแล้วผมอันนี้ผมบอกให้เราคราฟไอเตียงนี้ผมใช้สีแดงกับสีขาวแต่ว่าผมต้องหาแกะแล้วดิ แกะอยู่ไหนวะเอ๊ะ นั่นแหละปัญหาใหญ่ แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน ไอตัวอะไรไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ แกอยู่ไหนโอ้เจอแกแล้วผมตัวสุดท้ายอันนี้เราเจอแกแล้วตัวสุดท้ายนะฮะ แล้วก็ทุบมันเรียบร้อย ฮ่าฮ่า โอเค เราใช้ขนแกะ2อันกับอันนี้อ่ะฮะ โอเคครบ แล้วครบแล้วครบแล้ว รอ อะไรวะ <laughs> ระหว่างที่เรารอกระจกนะก็น่าจะเสร็จแล้วแหละโอเค ไหน น่าจะเสร็จแล้วแหละอือฮึ นายเกี่ยวอะไรไม่จำเป็นหน่อยดี พวกเนื้อเนี่ย ไม่ได้ทำอยู่แล้วเก็บไว้ก่อน พวกนี้จะได้ใช้อยู่มั้งเลย บวกเพิ่ม ทำอีก บวกเพิ่ม อ่ะฮะตอนนี้ก็ทำได้แล้วฮ่าฮ่านี่ท่านผู้ชมเราได้มาแล้วนี่ของแบบ ท้องใส่ท้องใส่ของ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร มีปัญหาละไม่มีปัญหาอะไรละ โอ้ของมันฟูฟ่องอะไรขนาดนี้นี่อ่ะ เก็บไว้ก่อนดิ ไม่ ของฟูจังวะ เกินไปละของมันก็จะเกินมาบางที อาหารก็เยอะเหลือเกิน เก็บอาหารไว้ในนี้แล้วกัน อาหารพวกเหลือๆนี่เอามากินก่อนนะเนี่ย เอาพวกนี้กินก่อนกินให้หมดเลย ลาพงลาพี่เก็บไว้ พวกนี้โอเค มาตอนนี้ ฮ่ารู้สึกจะได้ดาบใหม่ ดาบแล้วมันดีนะแรงแต่มันช้า อันนี้ดาบไฟเหรอ เรา damage 6แต่ติดไฟนะ
นะคะแรงๆเอ้ย 7.5 เนี่ยอะไรโอ้ใช้ปลาแก๊สโอ้โหเยอะเหมือนกันอันนี้อะไรเหมือนลมหายใจมังกรไม่รู้จัก เออดาบนี้น่าสนนะเออดาบนี้น่าสนดาบเดี๋ยวเราจะพัง ทิ้งหาดาบใหม่อ่ะไอ้ดาบนี้ไอ้55อันนี้ดีกว่าอันนี้อะไรโกใช้เอาทองมาเผาอีกรอบเหรอมันได้ด้วยเหรอลองดิเออว่ะทองมันเผาได้เหรอโอ้ได้หายแล้วหาที่ไหนไปละลองดิมันเผาได้เหรอตั้งแต่เล่นมาไม่เคยไม่อะคืออะไรเอาดาบต่อไปโอ้โหดาบทำโคตรยากเลยเออดาบนี้โอ้ เปลืองทองมากเลยดาบนี้ โอ้โห อันนี้คืออะไรอะ Enderman เหรอ Enderman เหรอเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยหนัง Enderman
ต้องใช้บล็อกของมัน โอ้โห มีปะ ลองเอ้ยดาบดีๆใช้นะ ลอง แล้วก็ขนไก่ อยู่ไหน อ่ะฮะ แบบไหนเอ่ย ไอ้หนูอันไหนวะ อันนี้ใช่ บวกมา ปึ๊บอ่ะฮะ ได้อันนี้ มันมีประโยชน์อะไรอ่ะ damage แรงนะใช้ได้นะ มีเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยทำไมเราวิ่งเร็วขึ้นเชด โคตรดี enchant เลย ไม่ enchant นี้สิแล้วแรก ไม่รู้อะไรพิษมาไปครับตอนนี้เราจะวิ่งเร็วว้าว โคตรดีอ่ะเก็บเลยอันนี้ไม่ได้ใช้ละ ได้อันดีไปละ ได้ของเฮอละเฮอของใหม่ เฮ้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  เอาเรือมาด้วยละกันกับอันนี้อ่าฮะเพื่อเราเจอหนูไงเราจะได้เก็บหนูไว้นี่ เก็บไว้เฮ้ยอันนี้เอาไว้นะเพราะว่าบางทีเรา ได้ดาบอันแรกมันพังไงมันพังง่ายหรือเปล่ายังไม่รู้ไง แต่เราจะ enchant ไว้ก่อน ไป วิ่งจวดจวดจวดโอ้โหจวดเร็วเกิน โอ้โห โอ้เป็นตีเหมือนกันได้ลงของได้ลงอันใหม่มาเนี่ย เอาอะไรมาก็มาเถอะ ความคมไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวไม่ซีเรียสละ อ่ะพร้อม พร้อมไปวิ่ง ไปโอ้โหจะมืดอีกละโอ้ มืดอีกแล้ว ทุกคนชอบผมไหว โอ้เพื่อนผมมันไม่มาต้องไปบู๊คนเดียวซะละ ตัวต้องบู๊คนเดียวซะละเอาทอดมาก่อนแล้วกัน มาสุดท้ายต้องได้บู๊คนเดียวอีกแล้วสินะ ผมไม่กลัว อันไหนว่าผมไปล่าสุดอันนี้ชีวิตเก่าโอ้ยอย่าไปสนเลยนะประตูนรกไม่เอาอันนี้ teleport ไป อึ๊บอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ผมเดินทางล่าสุดกับเพื่อนนะแล้วก็มาจบกันตรงนี้แหละ อ่ะฮะไปทางไหนวะ ถ้าจะทางนี้มั้งตรงไปทางนี้ไม่เคยไปดีกว่าเนาะ ไป ป๊บป๊บป๊บ ผมอยากรู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรเหมือนกัน ฮะตอนนี้ผมการออกเรือไปแล้วผมก็เจออะไรไม่รู้แปลกๆนะ รู้สึกว่า resource pack เราจะสวยมาก มีแล้วเปล่า มันเป็นแบบนี้วะเนี่ย มันแปลกๆไม่รู้ พึ่งไปก่อนรู้สึกว่าในน้ำจะสวยมากเลยอะแต่ผมมองอะไรไม่ออกเลยเพราะใส่ resource pack มาแบบไม่รู้เรื่อง <laughs> จริง เนี่ยสวยมากแล้วผมจะออกเดินทางต่อนะก็ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเราจะมีอะไรบ้างครับผม เฮ้ยฉลาม เฮ้ยฉลามตามเฮ้ยอย่านะ ถ้าเราถือดาบมันจะเร็วขึ้นหรอวะไม่เร็วเนาะ ผมต้องวิ่งอย่างเดียวใช่ไหม เฮ้ยเราเจอเกาะ อยู่ซ้ายมือ ว้าวเราเจอเกาะแล้วท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นว่ายเร็วเหลือเกิน โอ้โห โอ้โหซอมบี้เกิดเต็มเลยอะ มีแขกมาหาเปล่า โอ้โห เอาตีตีตี ตีเลยไม่ตกตก ไม่ตาย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยแมวน้ำ อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งมา นอนก่อนแป๊บหนึ่ง เร็วรีบตื่นรีบตื่นรีบตื่นเร็วรีบหลับตื่นอ่าฮะเรียบร้อยมึงอะไร อะไรหนูไอ้หนูอะไร เออฮะอย่ามายุ่งกับอุ๋งอุ๋งนะอย่ายุ่งกับอุ๋งอุ๋งนะนี่ตาย ป้าอุ๋งอุ๋ง แฮ่วน่ารักจูงกลับบ้านจูงลากกลับบ้านลากกลับบ้าน โอ้โหเราไม่มีอ่ะมันมีแต่เนื้อปลาดุปลาสุกอ่ะเอาไหมอ่ะกินไหมอ่ะ โอ้โหกินไหมอ่ะโอ้มีไก่เอาแค่ไก่ก็ได้โอ้มีการนอนเลย น่ารัก งั้นเราไปก่อนละแล้วกันละ ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันโอ้โหข้าขอโทษไม่ดับอะไรเลยเหรอ อ๋อ โอ้ไม่ดับเลยแล้วหมาล่ะ เอามาให้ <laughs> มา ลอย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 ขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป อะไรอะไรหนู พี่จะห้าวกับพี่มันเร็วเกินไปน้อง ลงมันเฮ้ยมันก็แตกยากนะดาบใช้ได้นะ ใช้ได้นะ ขนาดไม่มีพรโอ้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  อะไร อะไรเอาฟาดไม่โดนฟาดไม่โดนแตกแตก ไม่เป็นไรเราหามาใหม่ก็ได้ โอ้ยหนู โอ้ยหนูหายากมากแต่เจอหนูแล้วเจอกาด้วยว่ะ เจออะไรแปลกๆเยอะเลยว่ะรอบนี้ ฮะโอ้ผมกาลืมบอกไปผมกาลงมอดพวกสัตว์ลงไปด้วยเพราะว่าแบบการเราไม่เบื่อไงแบบเดินทางอะไรแบบนี้จะมีสัตว์อะไรน่ารักน่ารักให้เราดูเยอะแยะเลยนะฮะอ๋อตัวอะไรด้านหน้าไม่รู้หรือด้านบนวะน่าจะกาเหมือนเดิม นั่นแหละ ไม่รู้จะเจอตัวอะไรบ้างโอ้มีแค่เนี้ย ก็ไม่แค่เนี้ยนะ อย่าเรียกกอดเถอะ จริง เรียกกอดเถอะเดี๋ยว กันไว้ก่อนดีกว่า การนี้ก็แก้ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย มีอะไรอีกเปล่า เกาะมันใหญ่แค่นี้ก็บอกใช่นะ น่าจะขึ้นไปฝั่งนี้ เราน่าจะมุ่งไปฝั่งนี้ด้วยว่ะไหนดูเด้ มีอะไร ท่านผู้ชมครับผมเจออะไรครับผมน่าจะเป็นหมู่บ้านนะใช่ไหมใช่ไหม ใช่หมู่บ้าน yes sir ว้าวเดินทางมาตั้ง10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหนดูของอุ้ยมีดาบอะไรด้วย เอาเหล็ก ขนมปัง เปลี่ยนรองเท้าพอดีเลย ไป เก็บให้เขาแลกกันนะน้องๆแลกกันโอเคกลับเข้าไปแลกกันโอ้บ้านคุณเหรอครับอ๋อมองหน้าไม่เป็นไรผมเข้าไปทำความสะอาดห้องครับ <laughs> ไม่ได้ฟักทองมันฝรั่ง ไม่รู้เก็บไว้ก่อน ปิด เอาเตียงอีกเปล่าพอดีกว่า ไหนดูบ้านเก๋ อุ้ย ไอซ์เบเกอร์ ใช่ป่ะ อ่านมั่วเลยเบเกอร์นะผม ดีเศษเหล็กเอามาหน่อยแล้วกัน ฟักทองเอาไว้ ไม้ไว้เจอตลอดเวลาแล้วไปอีกบ้านหนึ่งโอ้โหบ้านมึงสองประตูมึงกลัวใครมาล็อกเนี่ยไม่ใช่กลัวใครมาขโมยนะบ้านมึงก็มีกล่องให้ขโมยเลยโอ้โห มึงกลัวใครวะ อะไร นี่คืออะไรอ่ะไม่ใช่มึงอันเนี้ย ซ่อมแซมและถอนมน บ้านเราไม่มีเอาเลยว่ะ <laughs> บ้านเราไม่มีเอาไว้เฮ้ยอะไร รีบเข้าอะไรรีบซ่อนของเหรออย่าเพิ่งเสีย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเก็บของก่อนเริ่มเยอะละ เริ่มเยอะละ อือฮึ อืม อือฮึ เอาไปเชือกเอาไปอันนี้เอาไป ดาบนี่ก็ คืออะไรเอ่ย ทำอะไรได้ ขี้ขวาไม่มีอะไรหรอเดี๋ยวเราถอดโล่ก่อนขี้ขวาไม่มีอะไร ต้องมีตัวพิสูจน์ขอหน่อยสักคนหนึ่ง นะอยู่ไหน เฮ้ยรู้สึกจะเป็นดาบพิษนะเนี่ย ถือว่าดี มีประโยชน์ฮะเก็บไว้ก่อน อ่ะฮะ ถือว่าดีเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่า ใส่รองเท้านี้ เปลี่ยนรองเท้าแล้วผมตอนนี้รองเท้านี้จะผิดนะความสามารถมันก็คือว่าเราจะเดินบนหิมะได้ อะไรทำไมเอ่ย นี่คืออะไร อุปกรณ์โอ้ที่เราต้องการเหมือนกันเนี่ยปล้น ที่เราต้องการนะนี้ ฮะขอแล้วกัน <laughs> เอาไม้หมด โอ้ยก็ปิดเยอะแล้วกันเนาะ อันนี้คืออะไรอะช่องเก็บของตรงนี้ ไม่รู้กันมันคืออะไรละ มันเอาไว้ มันเก็บไว้ใช้ได้เหรอ เก็บไว้แล้วกัน อาหารขนมปังเก็บไว้นี่ก่อนเรือละ เรือก็เอาไว้เรือไว้ดีกว่าน่าจะได้ใช้อีก แร่เอาไว้ วันนี้เอาไว้ อันนี้ได้ใช้แน่นอน ดาบเหล็กน่าโยนทิ้งแล้วเนาะ จะพังอยู่แล้ว แลกกันแล้วกันเทรดของถือว่าเราเทรดของกันเราไม่ได้ขโมยแล้วกันนะ เราเทรดของ สำรวจต่อรู้สึกของจะดีมาก
ดีมากเลยโอ้โหมีมันไม่ไหนวะไม่ไหนนี่มาจะเอ๋โอ้ของไม่มีอ่ะชะแรกๆมีของที่ดีหลังๆไม่มีเลยเอ้ยอะไรดีแบบเท่ๆเอ้ยมันตั้งนะ มาเลย มีกล้องใช่บ้านตรงนี้มันเยอะวะหมู่บ้านสองหลังไม่อะไรโอ้โหมันทำมาทำไมประตูสองประตูบ้านไม่มีของ
มีอะไรให้แลกไหมอ่ะไหนโชว์ดิ เอาสายหน้าดูฟาดด้วยดาบเลยเด้อ โอ้โห มาพ่อรักกัน <laughs> ตายต้นไม้ไหมเนี่ยไปมุ่งต่อ ไม่รู้อะมาอย่างนี้มีอะไรบ้างผมไปต่อแล้ว ถือว่าดีคือว่าของดีมักซ์นะ โอเค ขอบอสสักตัวนึงเถอะจัน ไม่มีบอสเลยอะ รู้สึกเศร้า ไม่เจอบอสสักตัวเลย โอ้ย วันนี้มันก็ตันทางเหลือเกินเนาะ โอเค เฮ้ยพี่เคเฮ้ยเฮ้ยอย่า อะไรอะไรอย่า โอ้ยโอ้ยมันปั่นมีท่าปั่นโอ้ยแรงแรงแรง พี่เคแรงมาก โอ้พี่เคโคตรแรงเลยอะ ฮะก่อถึกอยู่แล้วเนี่ยเลือดลดไปแบบโอ้โห หลายหน่วยนะ5 หน่วยมั้ง5-6 หน่วยอะ แรงนะทำไมมากัดวัวแถวนี้มาเลย เอ๊ะมากัดเราทำไมวัวแถวนี้จับไม่ง่ายไม่กินเราซะงั้น มันเลี้ยงโอ้โห เฮ้ยเสียงมันวางเวงยังวะโอ้ยโอ้ยผมเจอ ของนี่ฝั่ง นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ ฮะเจอเขาน่าจะเป็นทรัพย์สมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ มาของนี้ดีนะลูกปั๊บ เอาดีดีดี <laughs> ดี ทำเหมือนไม่รู้ นาฬิกา ใช้ได้แต่ไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรอะพวกรูอันเนี้ย รูนออฟแคนหรือเปล่า อะไรแหละ ครูนครูดอะไรอย่างอ่านไม่ออก นั่นแหละโหนี่แก่ยังวะ ปาร์ตี้ไปเนี่ย มึงปาร์ตี้กันเหรอ ปาร์ตี้แก่ไหมเนี่ยแก่จัง ไม่เอา ท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าผมจะเจอหมู่บ้านอีกหลังหนึ่งใช่เปล่านี่ หมู่บ้านอีกหลังเอาไปวางทำไมล่ะ โอเค ฮะไปเจอกันที่หมู่บ้านกันเลย จ๊ะเอ อ้าวแอปเปิล อ่ะฮะ มันฝรั่ง มีอะไรอีก ถึงเวลาโดถึงเวลาเฮ้ย มีซอมบี้ด้วยแฮะ มาแต่ไหน โอ้ติดไฟไม่เป็นไรก่อนเรากันไฟจำได้ มาฟาร์มของต่อ มันมีแมวด้วยมีปลานะนุงๆพี่มีปลานะ แมวจ๋าพี่มีปลานะแต่ไม่ใช่ปลาสุกเอาไหมกินปลาไหม กินปลาไหมโอ้มันกินปลาสุก อ่ะโถ่เอ้ย นอนก่อนแล้วกันค่อยอ่ะเพราะไปเอาปลาสุกอยู่บ้านมาปลาสุกอยู่บ้านจะมีเยอะ โอ้โหบ้านมัน บ้านเลยลงเตรียม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ผมรู้อัดคลิปครับผมเล่นมาตั้งนานว่าจบคลิปละ คือผมลืมอัดคลิป ผมไปลงเหมืองมานะครับเป็นรางรถไฟครับผมผมสับแคปไว้ผมนี่ไปเยอะมากแบบรางรถไฟสวรรณาผมที่แคมพีขออภัยนะแล้วก็ป่าผมลืมอ่ะป่าแบบไอ้เขียวๆอ่ะ ผมลืมว่าป่าอะไรนั่นแหละ jungle ปะใช่ไหม นั่นแหละผมจำไม่ได้ผมเลยเขียนว่าป่าไว้ก่อนอ่ะผมว่าจะบิ โอ้ มังกรเหรอ ผมไม่เคยลงว่ามังกรนะ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวต้องสอยอะ เฮ้ยไม่ใช่โอ้ไอ้บอสผมตกลงมอสบอสเอาไว้นี่ผมเราเจอบอสแล้ว มันเรียกว่าบอสได้ไหมไม่มีหลอดเลือดมันเรียกเอ้ย โอ้โห เยอะเกิน เฮ้ย ผมเคยเจอแต่แบบกระเบนบินได้ไงไม่เคยเจอแบบมังกรอุ้ยมันโยกหลบไปด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิน เฮ้ยอุ้ยมันพ่นพิษได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกินไปละเกินไปละเฮ้ยเกินว่ามันเกินไปตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยพ่นพิษได้ด้วยเอาขี้โกงมากเฮ้ย โอ้ยมันหลบได้ด้วยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันเดินไปอีกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยกูมาแล้ว ย่าขอโทษ ขอโทษ กูไปแล้ว เฮ้ยลงน้ำมันจะปลอดภัยไหม โอ้โห ตีเรามีเกาะถือก็จริงแต่ เรา แต่เราไม่ใช่แบบโอ้พิษตายตายกลับบ้านโอ้ไปเมื่ออะไรก่อนก็ได้โอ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 ้ยโอ้ อะไรวะ คือมันโหดเกิน โอ้เจอแมวแล้ว มันไม่วับกลับมาหาเราอะแต่ มันมากับเราไม่ได้นะโอ้ต้องทิ้งไว้นี่แล้วอะ เสียดายวับกลับไม่ได้ <laughs> แมวจำพ่อได้ไหมลูกนะ จำพ่อได้ไหม โอ้โห วับตามมาวะ ไม่โอ้วับมาอยู่เออดี <laughs> มันจะลืมไปแล้วผมจับไป2ตัวจิงโจ้ก็จับผมวับเอาแครอทไง แล้วก็ไปให้จิงโจ้นะ จิงโจ้อยู่ทุ่งสวาน่าอย่างเงี้ย แล้วก็จับมันนะผมไอ้จิงโจ้แบบโคตรโหดอะใส่เกาะได้ด้วยนะโกงมาก แต่ผม warp ไปก่อน ตอนนี้ผมจะ warp ไปหาจิงโจ้ก่อนมันจะอยู่หรือเปล่านะ สวาน่าไปกันลุ่มแมวมันมาไม่ได้ โอ้โหเสียดายผมน่าจะ save ตรงนั้นไว้เป็นบอสเหรอ เออวะอยู่ตรงไหนวะ ผมไม่ได้ ผมโหลดไว้เหรอวะ น่าจะไม่นะ นั่นแหละเพราะผมอยู่ไกลมากอะนี่ไงป่านี่ผมเพิ่งทะลุมาก็เจอสวรรค์หน้าผมก็บันทึกเอาไว้ นี่ไง ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว มันนั่งแล้วใช่อันนี้ไม่ใช่ตัวของเราตัวผมตัวไหนวะ เอาตัวไหนตัวนึงสักตัวนี่แหละ นี่ถ้ามีอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะนี่ไงตัวนี้ของผมนะผม นี่ครับคือกวางเอ้ยไม่ใช่กวาง คือจิงโจ้ของผมนะนี่ไง เก็บของมันใช่ปะมันใส่เกาะวะดูว่ามันใส่เกาะได้ไม่ใช่วะ อันนี้เหรอ นี่ไง นี่มันถือดาบโอ้ยไม่ให้ดาบนี่แพง อยากเอากลับบ้านมากอ่ะมันกลับไม่ได้อ่ะจะได้เอาตามมาตามมา เอาเป็นลูกสมุน เอาตัวนี้ไปสู้เลยวะ <laughs> มันจะไหววะมันใช้ธนูไม่ใช้เป็นไหมเนี่ย เฮ้ยตามมาดิโอ้ไม่ตามมันเลยปล่อยไว้นั่นแหละ จับไว้ครับผมจะได้เท่านั้นแหละ ผมไปไหนวะผมไปไกลมากล่ะ โอ้โห ไปเจอมังกรอะไรก็ไม่รู้ โหดชิบหาย <laughs> โหดเกิน เดี๋ยวขึ้นเขาไปก่อนนะผมจะตามหาบอสตัวอื่นแล้วกัน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่ามันนานแล้วนะฮะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยผมทำคลิปต่อไปนะครับก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ